นี่เส้น239ครับตรงมุกดาหาร จะเป็นช่องทางการค้าสำคัญไปต่อ ด่านลาวบ่าวนะครับแล้วก็จังหวัด กวางจิเมืองดงฮาเมืองเหวแล้วก็เมืองดานังหรือดานังนะฮะ นี่ก็มีรถ คอนเทนเนอร์นะครับ มารอเป็นจำนวนมากครับเพื่อรอข้ามด่านนะ นี่เป็นช่องรถบรรทุกนะฮะ แล้วเข้าช่องรถบรรทุกว่า
นั่นแหละมันเข้าช่องอื่นไม่ได้ไง
รถโดยสารรถส่วนบุคคลอีกช่องอื่นช่องนู้น
เออ
อีกซอยหนึ่ง
แต่ว่าเดี๋ยวเราต้อง
อันนี้ ทางไปด่านครับแล้วก็แถวนี้จะมีร้านรับฝากรถนะครับร้านรับฝากรถ
ลงมาแล้ว
ตรงนี้เห็นเป็นอาคารที่รับฝากรถนะฮะสามารถติดต่อฝากรถที่นี่ได้
นะครับ โอ้ยดูในนี้กันครับ เฮ้ยในนี้มีรถด้วยครับมีร้านกาแฟด้วยครับ
ร้านรับฝากรถนะฮะ
อ๋อเฮ้ยดีดีดีถ่ายให้หน่อยพี่ อืม อ๋อ นี่
นี่ถ้าใครไปฝั่งลาวก็สามารถมาฝากรถที่นี่ได้ รู้สึกวันละจำไม่ได้นะ
จะถ่ายรูปหน่อยนะ ถ่ายรูป ที่ฝากรถไว้หน่อย ลงจอดรถรับฝาก